เฮ้ยออนไปไหนอะ
เราเลิกกันเถอะ
โอ้ยเลือดสาดเลยว่ะ
นี่มึงอย่าบอกมึงถูกไล่ออก จากบริษัทพ่อมึงอะ
เฮ้ยกูไม่ทำงานเนี่ยมึงไม่ต้องเน้นหรอก อะไรอะมีอะไรให้คุยกันได้พี่
มึงไม่เกี่ยวจะเสือก
มีอะไรอะพี่
แม่งจับนมเด็กกู
ไอ้เชี่ยชิบหายแล้วไง
สองทีเผื่อมึงด้วย
ลูก357นี่หว่า ลูกนี้ซื้อมาจากร้านเฮียฮงหลังดีโอสยาม
จ้าครับ พวงกุญแจของผมเองครับ ลูกสาวซื้อให้วันเกิด ที่เดอะมอลล์ครับ
ขับมาในหมู่บ้านนี่รู้ทางเหรอฮะ
จะไปรู้ได้ไงก็มาด้วยกันอะ
เฮ้ย
ว่าพวกมึงอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วล่ะไม่เห็นใครไม่ได้เล่นกับสจอา
ยังไม่ตายนะ
ลูกสาวเสือเพิ่มไม่สวยนะครับ
ลูกสาวพ่อมึงนี่เมียกู
รู้แล้วไม่บอกเหรอ
ทำมาใหม่อ่ะ
จะมามอบตัวฮะ
ยาย
เอากุญแจไป อยากได้ก็มาเอาดิ
เฮ้ย รถจะไม่ได้ล็อกนะ
เดี๋ยวจัดให้ ครึ่งกัน
เฮ้ย ไอ้กูโคตรภูมิใจกับมึงเลยมึงทำได้ไงวะ